เคยสงสัยไหมว่า คำว่า อดทน ของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ต้องแลกมาด้วยหัวใจที่แหลกสลายกี่ครั้ง ฉันเติบโตมาอย่างไร้ญาติขาดมิตร สองมือนี้จึงยอมตรากตรำถางไร่ทำงานหนักเพื่อพิสูจน์ค่า หวังเพียงให้ครอบครัวสามีเห็นใจและยอมรับ แต่สุดท้ายความซื่อสัตย์กลับถูกตอบแทนด้วยการทรยศ เขาปันใจให้คนอื่นเพียงเพราะเห็นว่าฉันไม่มีใคร ไม่มีหัวนอนปลายเท้าคอยหนุนหลัง ทุกคืนฉันต้องสะอื้นไห้ในความมืด แล้วฝืนปั้นหน้ายิ้มให้ลูกในยามเช้า ราวกับหัวใจไม่ได้ถูกกรีดจนเหวอะหวะ แต่วันที่เขาเดินจากไป ทิ้งให้เราเผชิญชะตากรรมเพลิงพัง ฉันจึงได้รู้ว่า มือที่เคยปักผ้าและขุดดินเพื่อคนอื่นนั้น แท้จริงแล้วมันแข็งแกร่งพอที่จะสร้างสวรรค์ให้ตัวเองได้ ความไร้ญาติไม่ได้ทำให้ฉันต่ำต้อย แต่มันสอนให้ฉันเป็นโลกทั้งใบให้กับลูก ขอบคุณที่ทิ้งกันในวันนั้น เพราะมันทำให้ฉันรู้ว่า ต่อให้ไม่มีใครหนุนหลัง แต่พละกำลังจากสองมือและหัวใจแม่คนนี้ ก็เพียงพอที่จะยืนหยัดอย่างสง่างาม โดยไม่ต้องขอเศษใจจากใครอีกต่อไป